สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนมานำเสนอบ้านพร้อมที่ดินแปลงสวยให้รับชมกันเช่นเคยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ต้องการโซนไหนเป็นพิเศษ หรือว่าต้องการทราบเรทราคานะคะ สามารถเข้ามารับชมเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ มีนำเสนอให้ชมกันทั่วๆเลยค่ะทุกท่าน อย่างแปลงนี้นะคะตั้งอยู่ที่วัดห้วยปลาดุก ตำบลหินกอง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่ 3 งานค่ะ ตัวบ้านนะคะมีพื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตร กว้างขวางดูดีนะคะทำไว้อย่างดีเลยทีเดียว 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงค่ะ มีแอร์ 3 ตัวนะคะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะ ไม่ใช่โครงการบ้านจัดสรรนะคะ เป็นบ้านสร้างเองค่ะ อยู่ติดกับเทศบาลด้วยนะคะ ทำเลสวยค่ะทุกท่าน ข้างวัดห้วยปลาดุก ไม่ไกลจากถนนใหญ่ค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้สามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ราคาที่ตั้งไว้ 3,500,000 บาทค่ะ พื้นที่กว้างๆเลยนะคะ สามารถต่อเติมเพิ่มได้และลงต้นไม้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ล้อมรั้วไว้แล้วค่ะทุกท่าน สนใจแปลงนี้ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ คุยนัดหมายเข้าชมกันได้ค่ะ คุยนัดล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ